love เนาะค่ะเนาะขอบคุณทั้งยี่สิบห้า love แล้วก็น้องแพทอย่าลืมไปกดไปคอมเมนต์หลังบ้านไว้ให้พี่เด้อคอมอ่าฮะด้วยใจรักมันผู้ใดนอกอ่าเป็นกำลังใจให้นะครับ บวกบวกไลค์บวกติดตาม ขอบคุณเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆอันขออนุญาตให้กุญแจเด้อค่ะเด้ออันสิได้ฮู้ว่าเราเคยมาหากันเนาะบัดยามมาหัวรุ่นมีลูกกุญแจเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะด้วยอ่าด้วยใจรักขอบคุณหลายๆค่ะกำลังว่าสิลงเดี๋ยวอันให้ให้เพิ่นอีกจักห้านาทีเนาะเดี๋ยวมันสิหลุดห้านาทีก็ตอนนี้ ตอนนี้หกสิบสองเนาะก็เป็นหกสิบเจ็ดเนาะเดี๋ยวหกหกสิบเจ็ดจังสิลง น้องแพทอย่าลืมนะลูก เอาไปเอาไปเม้นหลังบ้านให้ป้าสุน้องแพทไปได้เลยนะลูกไปได้เลย เดี๋ยวขอเวลาห้านาทีเพราะว่าเมื่อกี้อ่าด้วยใจรักแกมาแล้วเดี๋ยวมันจะหลุดเนาะแกมาเติมหลังคาให้ แกเอาเอาดอกไม้มาให้หนึ่งช่อ ขอบคุณทั้งสิบเจ็ดล้านดวงใจแล้วก็ยี่สิบหก love นะคะ ขอบคุณมากๆเลยมาค่ะมามาดื่มนำกันเนาะค่ะเนาะบ้านนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกจ้ามากะนี่ล่ะทำมากะมามาเมามอยมาเล่นมาหยังกันเนาะค่ะเนาะแล้วก็มาดื่มเนาะค่ะมาอ่าถ้ายามมื้อแลงดึกๆจักหน่อยก็อาจสิได้ยินเสียงเพลงเนาะค่ะเนาะคนขี้เหล้าเนาะขี้เหล้าก็บ่มีหยังดอกมีอยู่เท่านี้ล่ะจ้าขี้เหล้าขี้เหล้ามักม่วนเด้ออันบ่ได้คันสิบอกว่าขี้เหล้ามักเอาฮะคุณหมอ ตอบแน่ตอบแน่คุณหมอขี้เหล้ามักเอาอยู่บ่พี่หมอไปตามแพทเลยว่าซั่นว่าร้านสี่บาทร้านสี่บาทขี้เหล้ามักม่วนหรือขี้เหล้ามักเอาเอาถามแน่ผู้ใดตอบมาตอบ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 พี่ไปแล้วจ้าว่าซั่นว่า อืมสิไปนอนเฝ้าว่าซั่นว่า <laughs> ถามคุณหมอมานะหกสิบเจ็ดเด้อหกสิบเจ็ดขอบคุณมากๆนะคะ จากน้องแพท คุณหมอตอบมาขี้เหล้ามักม่วนหรือขี้เหล้ามักเอาคุณหมอ คุณหมอบอกค่อยมักเอา เจ้าก็มักม่วนว่าซั่นว่าบาย แต่ว่า คุณหมอ <laughs> ใจตรงกัน <laughs> กำลังว่าสิบอกอยู่ ข่อย ข่อยทั้งสอง <laughs> ได้ทั้งสอง <laughs> มัก มักทั้งเอา มักทั้งม่วน <laughs> อ่ะ อีกสองนาทีนะคะ อีกสองนาทีจริงๆ ขอบคุณ สิบสาม ล้านดวงใจนะคะ ที่อยู่ด้วยกันจนปิดท้ายรายการนะคะ ถึงคนที่มาก่อนไปแล้วก็ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณที่แน่ๆ ขอบคุณคุณยายไพนะคะ อืม ขอบคุณน้องแพท ขอบคุณร้านสีบาน ขอบคุณโอเล่ ขอบคุณ อ่า น้องอิน ไม่ว่าจะเป็น อ่า ขี้เมา อ่า อ่า ขี้เหล้าเขาวัด เฮือน แล้วก็อีหยังอีกก่อนล่ะ ลืมชื่อ <chuckles> เอาตอนนี้ผัดไทยสตอรี่ก็เด้งขึ้นนะคะ อ่า อ้าว แล้วก็อัญญา อัน อัญญาเจ็ดสามก็เด้งอีกแล้วนะคะ อ่า ใครเป็น เอฟ ซี บ้านไหนก็ติดตามไปเลยนะคะ ตอนนี้ก็โฆษณาให้เขาไปด้วยนะคะเนาะ เพิ่น เพิ่นเด้งขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ หมู่พวกกันเนาะค่ะเนาะ น้องผัดไทยก็สงสัยที่เด้งขึ้นน่ะก็คือ อ่า เก็บชั่วโมงบ้าน บ้านอีก อีก อีก อีกหนึ่งหลังเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้รู้สึกว่า อ่า บ้านเก่าๆ บ้านใครที่ผ่านไปแล้วก็เก็บ เก็บชั่วโมงกันเยอะอยู่นะคะเนาะ เพราะว่า อ่า ตัวเอสหายกันเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมีเวลาก็ไปซอยกันเนาะค่ะเนาะ ซอย ซอยพี่ซอยน้องกันอีก อีกหนึ่งนาทีร้านสีบาน อีกหนึ่งนาทีนะคะ